สวัสดีครับ นี่คือรายการ Tops Book อร่อยปักหมุด รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับวัตถุดิบท้องถิ่นชั้นเลิศแบบถึงที่กันเลย แล้วเอามาทำเมนูง่ายๆ แปลกใหม่ในสไตล์ผมเองครับ รับรองว่าคุณผู้ชมจะว้าวและทำตามไปด้วยกันได้ ที่สำคัญนะครับ วัตถุดิบแต่ละท้องถิ่นสามารถหาซื้อได้ที่ท็อปครับผม ไม่ยุ่งยากกับ Tops Book อร่อยปักหมุดครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tops Book อร่อยปักหมุดนะครับ แล้ววันนี้ผมเชฟบุ๊คเดินทางมาที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ มาตามหาสุดยอดของเห็ดที่เขาบอกว่าเป็นเห็ดอินทรีย์นอกจากจะปลอดภัยแล้วยังอร่อยมาก และที่สำคัญนะครับ เขาปลูกอยู่ในพื้นที่เล็ก ๆ ในบ้านหลังน้อยๆ สวยๆ แต่ตอนนี้ตื่นตาตื่นใจกับโหนี่สารพัดไม้ด่างของเขามากๆเลยครับคุณผู้ชม แม่เปลี่ยนจากเห็ดมากินไม้ด่างดีไหมครับ ราคาดีน่าดูเลย เอาละครับไปหาเจ้าของกันครับ สวัสดีครับอันนั้นตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
โอเคครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณไม้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามีสุดยอดของเห็ดที่เป็นแบบอินทรีย์ด้วย
ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าโรงเรือนที่ขนาดไม่ใหญ่ตรงนี้แต่สามารถสร้างรายได้ให้คุณไม้ดูแลครอบครัวได้เลยอะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็ดที่นี่คือเห็ดที่มีคุณภาพจริงไม่เน้นปริมาณแต่เขาบอกว่าเน้นคุณภาพ
ถูกต้อง
อร่อยทุกดอก อร่อยยันโคน
<laughs> อ่าได้ค่ะ
<laughs> ครับผมอันนี้วันนี้จะพาผมมารู้จักกับเห็ดอะไรบ้างครับคุณไมค์
ค่ะ อันนี้แหละค่ะ ตรงหน้าเลยค่ะ เห็ดนางฟ้าภูฐาน
เห็ดนางฟ้าภูฐาน และของเราถ้าเกิดวิธีป้องกันเชื้อราของเราคือยังไงครับ
คือจริงๆ โดยหลักๆนะคะ พื้นที่โรงเรือนต้องสะอาด
ครับ
โปร่ง อากาศถ่ายเทค่ะ
อ๋ออย่างที่เห็นวันนี้ก็จะเป็นแบบเขาจะทำให้เหมือนเป็นสแลนที่เลื่อนปิดเปิดได้
อันนี้เป็นที่เดียวที่ยังไม่มีใครทำนะคะ
อ๋อ
เป็นไอเดียของเราเองค่ะ
เขาบอกว่าเห็ดที่นี่เลยมีรสชาติดี
ใช่
เพราะเราอาศัยธรรมชาติในการช่วยเห็ดจริงๆแล้วนะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครเจอเห็ดที่ปลูกทั่วไปกับเห็ดที่ปลูกแบบอินทรีย์นะสังเกตง่ายๆเลยเห็ดแบบอินทรีย์เนี่ยเน่าช้ากว่า
ใช่ อยู่ได้ถึงสามวันนะคะ สามสี่วันในตู้เย็น
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่ เก็บไว้ใส่ถุงได้เลย ยังสดกรอบ
อุ้ย พูดไปเล่นนะคุณไม้ปก
ไม่ช้ำเลย
เพราะว่าถ้าเป็นเห็ดแบบทั่วไปที่วางไว้เนี่ยบางทีวันเดียวมีกลิ่นนะ
อ่า นั่นแหละค่ะ
อันนั้นคือไม่ใช่อินทรีย์
ไม่ค่ะ
ถ้าอินทรีย์นี่เท่าไหร่นะสามวัน
สามสามวันอย่างต่ำ
ในตู้เย็นได้เลยไม่ต้องเอาไปลวกไม่ต้องไปทำอะไรเลย
ใช่ใส่ถุงไว้ได้เลยค่ะ
ว้าว
ไม่อับไม่ชื้นไม่นิ่ม ยัง ยัง ยังแข็งยังกรอบอย่างนี้เลย
สงสัยนิดนึงปกติตอนนี้ส่งขายที่ไหนอยู่บ้างครับ
ตอนนี้ละค่ะ หลักๆคือท็อปนะคะ ของตลาดจริงใจค่ะ
ครับ อ๋อแต่ว่าท็อปนี่เขาเป็นห้างที่แบบใหญ่มากของเยอะมากแล้วของคุณมายมีพื้นที่แค่นี้เราผลิตได้พอเหรอครับผลิตได้ทันเหรอครับ
ค่ะ เอ่อ จริงๆต้องขอกล่าวถึงตลาดจริงใจนิดนึงนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นตลาดที่อยากให้เกษตรกรสามารถนำสินค้าไปวางได้เอง เพื่อต้องการให้เป็นวิถีสินค้าอินทรีย์ทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เข้าใจในมุมที่ว่าผลิตผลผลิตเราอาจจะยังไม่เทียบเท่าแบบอย่าง
อุตสาหกรรม
ใช่
อ่า
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเน้นคุณภาพ แต่ก็ขอให้เราเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยค่ะ
อืม อ่า แปลว่าที่เราได้เข้าไปจำหน่ายกับท็อปเนี่ยเราชนะใจเขาด้วยคุณภาพเลย
ใช่ค่ะ ลูกค้าเนี่ยก็คือมีเท่าไหร่ก็หมดภายในวันเดียว วันหนึ่งนะสมมุติเราไปส่งวันละสิบแพ็คยี่สิบแพ็คแค่วันเดียวก็หมดแล้วค่ะ
โอ้คือมั่นใจเลยว่าหมดแน่นอน
อ๋อ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วค่ะ
อ๋อเคยมีแต่ไม่พอไม่เคยมีเหลือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นนี่เนี่ยนี่แหละครับคือการผลิตในแบบเชิงคุณภาพมากกว่าเชิงปริมาณทำให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและถูกใจผู้บริโภคใช่ไหมครับผม
ใช่ ไฮไลท์ของเราเลยจริงๆก็คือเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนู
ค่ะ
สีดำๆมานะ
ใช่ค่ะ เห็ดหูหนูหูหนูดำ
โอ้ เออผมยังไม่เคยเห็นเลยนะว่าอยู่เป็นก้อนยังไง
อ่าเราไปดูก้อนกันดีกว่าใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ๋อปลูกคล้ายๆกัน
ใช่ แต่เขาจะให้ผลผลิตที่มากกว่า
อ๋อหน้าตาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จับได้จับได้ใช่ไหมฮะ
จับได้ค่ะ จับได้ค่ะ มันจะเหนียวกว่าหนึบกว่า เพราะมันสด แต่ปกติที่เราเห็นนะคะ ตามที่
ไม่ต้อง
ซื้ออ่ะ มันจะ มันจะเละๆ เยลลี่ เยลลี่
อ๋อใช่กรอบมากเลยแล้วเนื้อ
มันจะกินแล้วมันจะกรึบเลยค่ะ เหมือนเหมือนเส้นบุกอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ เออมันจะไม่ใช่แบบเป็นวุ้นหนาๆข้างใน
อันนั้นนะเขาจะแช่น้ำเยอะ
อืม
แช่เพื่อเอาน้ำหนัก
สักวันหนึ่งเห็ดของไทยเราอาจจะดังไปถึงต่างประเทศแล้วก็อาจจะมีคนเดินทางมาตามหาเห็ดของคุณไมค์ถึงที่เมืองไทยก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับผมอ่าแต่วันนี้ครับคุณไมค์ก่อนที่จะไปครับผมก็อวยขนาดนี้นะครับผมขอเห็ดไปทำกับข้าวเลยครับผม
ยินดีเลยค่ะ เลือกช่อที่ชอบได้เลยค่ะ
วันนี้อยากได้ทั้งสองอย่างเลยอยากได้ทั้งเห็ดหูหนูแล้วก็เห็ดภูฐานเลยอ่ะให้คุณไมค์สอนคุณไมค์ช่วยสอนผมดีกว่าว่าคือเห็ดภูฐานนะผมเก็บเป็นมันแคะข้างในแต่ว่าเห็ดหูหนูเนี่ย
ค่ะ อ่า
ไม่รู้เลยว่าทำยังไง
ได้ค่ะ เดี๋ยววิธีการเลือกช่อสวยๆนะคะ สีเขาจะต้องเป็นแบบกำมะหยี่กำมะหยี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะผมลองดึงนะถ้าผมดึงขาดล่ะเออออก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 อ๋อ
นั่นแหละค่ะเนี่ยค่ะสดๆเลยแล้วเราก็ไปใช้มีดนะคะ
อย่างนี้เลย
ปาด
โอ้สวย
ปาดตรงนี้ออก
และนี่นะครับคือเห็ดสดๆจากสวนน้องไม้ครับแล้ววันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะเอาเห็ดคุณภาพดีแบบนี้ไปสรรสร้างเป็นเมนูอะไรกันแต่วันนี้ต้องขอบคุณน้องไม้มากเลยครับที่มอบเห็ดเจ๋งๆแบบนี้ให้กับเราครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะโอ้โห
โอ้โหดูสิพอออกมาอยู่ข้างนอกยิ่งโดนแสงยิ่งสวยงามมากเลยอะดูสิ
การข่าวไหมคะ
โอ้โหได้เห็ดคุณภาพดีๆมาแล้วนะครับสดๆใหม่ๆแบบนี้วันนี้จะเอามาทำเป็นในสไตล์แบบอาหารญี่ปุ่นครับง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมนั่นคือเทมปุระเห็ดรับประกันว่าดูแล้วทำตามได้แน่นอนครับผมอ่ะเรามาเริ่มจากการเตรียมแป้งที่จะทำเห็ดกันก่อนนะครับผมใช้แป้งสาลีนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์บางคนก็เรียกว่าแป้งหมี่ก็ได้นะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับผมใส่ลงไปเลยครับกะปริมาณได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องตวงก็ได้เดี๋ยวเราดูที่ความเหลวความใสของน้ำก็โอเคแล้วครับเคล็ดลับอันที่หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับคือให้ใช้ไข่ไก่แต่ใช้เฉพาะไข่แดงไข่แดงจะทำให้แป้งนั้นมีความเหนียวนุ่มและที่สำคัญคือสีจะสวยนะครับสีของเทมปุระเราจะสวยมากขึ้น โอเคครับผมนี่ ผมขออนุญาตแยกไข่ขาวกับไข่แดงสักนิดนึงนะครับ ใช้เฉพาะไข่แดงครับ ผสมน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับก็ถ้าใช้เป็นน้ำเย็นก็จะช่วยให้แป้งนั้นกรอบมากขึ้นนะครับวันนี้ผมก็ใช้เป็นน้ำเย็นนะครับ ครับยังไม่ต้องใส่เยอะครับใส่ลงไปพอประมาณอัตราส่วนประมาณแป้งกับน้ำเท่าๆกันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันสักหน่อยครับ อันนี้ของผมมันน้ำจะน้อยไปเดี๋ยวเราก็เติมนะครับแต่ว่าค่อยๆเติมครับเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไปฮะ แป้งเทมปุระจะไม่หนืดมากนะครับจะเหลวๆนิดนึงเวลาที่เราไปทอดแล้วมันจะเกิดเป็นเกล็ดได้ง่ายขึ้นนะครับ ค่อยๆเติมน้ำลงไปทีละนิดครับ ตีแป้งกับส่วนผสมให้เข้ากันดีนะครับอย่าให้แป้งเป็นเม็ดนะครับแล้วก็ลองดูนะครับเห็นไหมครับจะเห็นว่าแป้งจะออกเหลวนิดนึงนะครับสำหรับการทำเทมปุระ อ่าจะไม่เกาะเป็นก้อนนะครับเอาละโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวผมก็ได้แป้งแล้วพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเตรียมน้ำมันกันครับผมก็ตั้งกระทะได้เลยครับอ่าวันนี้ผมเลือกใช้เป็นน้ำมันรำข้าวเพราะว่าจะดีต่อสุขภาพด้วยนะครับเปิดไฟเลยนะครับคุณผู้ชมใช้ไฟปานกลางนะครับค่อนข้างไปทางแรงระหว่างนี้เราต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนผมก็จะมาเตรียมอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับในการทำเทมปุระอยากให้แป้งเกาะแล้วแป้งสวยนะครับเราก็ต้องมีตัวแป้งแห้งด้วย จะมีทั้งเปียกและแห้งนะครับแป้งแห้งก็ไม่มีเลยก็ใช้แป้งสาลีเนี่ยนะครับเตรียมไว้อีกหนึ่งภาชนะ เตรียมไว้แบบนี้ครับอันนี้ก็จะไม่ต้องเยอะมากนะครับมา วิธีทำก็แค่เอาเห็ดหรือว่าผักอะไรก็ตามที่คุณได้มาสดๆใหม่ๆนั้นมาคลุกกับแป้งแห้งก่อนแล้วก็ค่อยคลุกกับแป้งเปียกนะครับแล้วก็นำลงไปทอดตอนนี้เรารออุณหภูมิน้ำมันสักนิดนึง เอาละครับวันนี้เห็ดเราสวยมากคุณผู้ชมนี่ สวยๆแบบนี้ทอดทั้งดอกแบบนี้ได้เลยนะครับจะเป็นเห็ดหูหนูเป็นเห็ดออรินจิเป็นผักชนิดอื่นจะเป็นฟักทองแครอทได้หมดเลยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นเทมปุระผักที่ดีต่อสุขภาพและทำได้ง่ายมากๆนะครับเอาละครับต่อไปนะครับเราจะนำเห็ดลงมาคลุกกับแป้งแห้งนะครับอันดับแรก เพื่อให้ติดได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะเกิดเกล็ดสวยๆในเทมปุระ ครับคลุกแป้งแห้งก่อนนะครับคลุกให้ทั่วแต่อย่าให้หนานะครับ หลังจากนั้นก็นำมาใส่ไว้ในแป้งที่เปียกได้เลยครับผมเตรียมไว้หมดเลย โอเคหลังจากคลุกแป้งแห้งแล้วมาชุบในแป้งเปียกนะครับแล้วก็เช็คน้ำมันนะครับอุณหภูมิพอดีพอดีนะครับผมแล้วก็ ค่อยๆหยิบทีละชิ้นนะครับแล้วก็จุ่มลงไปเลยเวลาลงก็อยากให้มันเป็นเกล็ดสวยๆก็เวลาลงก็ลากมันนิดนึงครับ แบบนี้ครับผม แบบสไตล์เทมปุระเลยครับ ใช้ไฟปานกลางไปเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆทอดอย่าทอดปริมาณเยอะเกินไปมันจะทำให้อุณหภูมิของน้ำมันลดลง นะครับเนี่ยผมก็จะลากไปละระวังมือนิดนึงใครไม่ถนัดใช้ที่คีบก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะ นะครับเดี๋ยวมืออาจจะโดนน้ำมันได้นะครับผม นะครับผมผมจะลากไปลากมานิดนึงให้มันเกิดเกล็ดแบบเทมปุระสวยๆนะครับ ทอดนะครับสังเกตว่าเห็ดเริ่มสุกนะครับปกติเห็ดสุกง่ายอยู่แล้วแต่วิธีสังเกตง่ายก็คือว่าแป้งจะเริ่มกรอบแล้วฟองจะน้อยลงนะครับแปลว่าใช้ได้แล้วนะครับสำหรับเทมปุระของเราตอนนี้ของผมแทบจะไม่มีฟองแล้วครับทีนี้มันมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก่อนจะเอาขึ้นนะครับให้เร่งไฟให้แรงนิดนึงจะเป็นการไล่น้ำมันออกและทำให้กรอบมากขึ้นครับตอนนี้ผมก็จะเร่งไฟขึ้นมานะครับ เร่งไฟขึ้นมาแล้วก็รออีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวจะรู้สึกเลยว่าเทมปุระเราจะกรอบแล้วก็สีเข้มขึ้นหลังจากนั้นก็นำขึ้นจากกระทะได้เลยครับ คราวนี้เราก็พักไว้ให้เย็นครับผมระหว่างที่เรารอเทมปุระเราเย็นสักนิดนึงเพื่อที่จะมาจัดจานเราจะมาทำตัวน้ำจิ้มในสไตล์เทมปุระแบบง่ายๆกันนะครับผม มาดูสูตรน้ำจิ้มเทมปุระแบบง่ายๆกันสิ่งที่คุณต้องมีแน่นอนคือต้องมีโชยุครับซึ่งหลายๆบ้านน่าจะมีติดบ้านกันอยู่แล้วนะครับผมอัตราส่วนวันนี้เป็นอะไรที่ง่ายมากๆสามารถปรับได้ตามความชอบนะแต่ผมจะบอกให้โชยุก็จะให้รสเค็มนะครับใส่ประมาณหนึ่งช้อนครับ ใส่ลงไปเลยนะครับผม โชยุหนึ่งช้อนแล้วก็มิรินครับก็ปัจจุบันนี้ก็หาได้แน่นอนครับง่ายๆเลยอ่าก็หนึ่งช้อนเหมือนกันตัวนี้จะให้รสหวานนะครับ ใครชอบรสชาติแบบไหนสามารถปรับได้แต่ผมก็ตวงหนึ่งช้อนเหมือนกันวันนี้อัตราส่วนของผมคือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งครับแล้วที่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้เขาเรียกน้ำซุปปลานะครับบางที่ก็เรียกว่าน้ำปลาดาชิเราสามารถซื้อแบบสำเร็จรูปแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้แบบเป็นผงก็ได้ซึ่งอัตราส่วนก็อีกหนึ่งช้อนครับ ครับตัวนี้ก็จะมีความเค็มอยู่ในตัวนะครับผมแต่ว่าจะไม่มากนะครับ ครับผมแบบนี้แล้วแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับแนะนำให้ใช้เป็นน้ำต้มสุกครับอีกหนึ่งช้อนครับ แบบนี้ครับคนให้เข้ากัน คุณจะได้น้ำจิ้มเทมปุระแบบง่ายๆไว้ทำรับประทานเองที่บ้านแต่ถ้าจะทำแล้วเก็บเอาไว้ แนะนำว่าให้เอาไปเคี่ยวให้เดือดนะครับแล้วก็จะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้อีกเป็นเดือนเลยครับผมที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีในเทมปุระนั่นก็คือหัวไชเท้าฝอยครับเป็นเครื่องเคียงที่กินคู่กับน้ำจิ้มและทำให้เทมปุระนั้นอร่อยมากขึ้นส่งเสริมรสชาติมากขึ้นนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็มาปอกไชเท้ากันเลยครับผม ทำแล้วผมก็หั่น เอาที่พอถนัดมือครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปขูดครับคุณผู้ชม อ่า ก็ที่ขูดแบบนี้ก็หาซื้อได้ง่ายๆนะครับ จะได้ไชเท้าฝอยๆละเอียดมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทั้งน้ำจิ้มทั้งเทมปุระแล้วก็เครื่องเคียงอย่างไชเท้าแล้วเรามาจัดจานเลยครับง่ายๆผมก็มีถาดไม้ธรรมดาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นใบตองนะคุณผู้ชมไม่ใช่ใบไผ่ผมแค่ตัดให้มันเหมือนกับใบไผ่แบบญี่ปุ่นเพื่อให้ได้อารมณ์แบบญี่ปุ่นหลังจากนั้นเราก็เอาเทมปุระที่เราเตรียมไว้มาจัดลงไปได้เลยครับ นี่ครับเทมปุระเห็ดหูหนูโอ้โหน่ากินมากนี่เป็นครั้งแรกที่ผมทอดเห็ดหูหนูเหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่คิดว่าจะสวยและน่ารับประทานขนาดนี้ เอาละเดี๋ยวเราก็เอาตัวเกล็ดนั้นโรยลงไปเล็กน้อยไชเท้าที่เราขูดไว้แล้วนะครับจะเอาแต่เนื้อนะครับไม่เอาน้ำไชเท้าเพราะฉะนั้นบีบน้ำออกนิดนึงนะครับให้เหลือแต่เนื้อความเชื่อของคนญี่ปุ่นนะครับเขาเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในประเทศเขาก็คือภูเขาไฟฟูจินะครับฉะนั้นเขาก็มักจะนิยมจัดอาหารหรือจัดต่างๆให้เป็นทรงสูงนะครับเพื่อสื่อถึงภูเขาไฟฟูจินั่นเองแล้วก็มีน้ำจิ้มมาข้างๆแบบนี้ เพิ่มสีเขียวนิดนึงในจานอาหารของเราโดยธรรมชาติอาหารก็มีสามสีเขียวเหลืองแดง จานนี้เรามีเหลืองแล้วนะครับผมก็เติมสีเขียวเข้าไปอีกหน่อยนึง ครับผมเอาละง่ายๆแบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับเทมปุระเห็ดแบบง่ายๆที่คุณทำกินเองได้ที่บ้านแน่นอนครับผมตอนนี้ก็จะเป็นช่วงแบบยั่วๆสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมใช้เท้าที่ขูดใหม่ๆมันก็จะหอมเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ใส่ลงไปน้ำจิ้ม ที่เราผสมเองอยากได้หวานอยากได้เค็มตามใจเราชอบใส่ให้หมดครับอย่าให้เหลือเสียดายนะครับ แล้วก็เห็ดสดๆกรอบๆนะครับขออนุญาตมือดีกว่านะ นะครับมันไม่ถูกใจนี่นะครับผมนี่ หยิบถ้วยขึ้นมาเลยครับผม อ่า จุ่มชุ่มๆครับชุ่มๆเทมปุระต้องจิ้มชุ่มๆฮะ อืม อืม โอ้โห เห็ดหวานมาก อืม รสชาติเหมือนผมกินเนื้อสัตว์นะครับมันหวานแล้วมันหอมมาก นี่ด้วยเห็ดหูหนู น่าหลายๆคนต้องไม่เคยกินแน่นอนเห็ดหูหนูเทมปุระ จิ้มแบบแน่นๆอย่างนี้ อือหือ อือ หือกรอบแล้วเด้งๆเลยครับคุณผู้ชม ด้วยความที่เห็ดมันสดมันใหม่นะครับ หวานกรอบเด้งเลยอ่ะ อืม และใครที่อยากทำเทมปุระเห็ดแบบง่ายๆอร่อยๆแบบนี้ตามผมนะครับง่ายมากๆเพราะว่าวัตถุดิบดีๆแบบนี้รอคุณอยู่ที่ Tops Market และเซ็นทรัล Food ฮอลล์ครับถ้าอยากรู้ว่ามีวัตถุดิบให้เลือกเยอะแค่ไหนเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดจริงใจสาขาเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับ จะเห็นว่าข้างหลังนี่อลังการมากสินค้านะครับ พืชผักผลไม้จากชุมชนทั่วประเทศมารวมกันอยู่ที่นี่เลยครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง นี่มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ ส้มสายน้ำผึ้ง นี่มาไกลมากจากเชียงใหม่ก็มีฟักทองต้นหอมญี่ปุ่นหน่อไม้ฝรั่งอ้าวแล้วนี่เจอแล้ว นี่ครับ เชื้อเห็ดจากคุณมายครับผมนี่เอาแบบไปเพาะเองก็ได้เลยแบบนี้มีได้นี่เห็ดหูหนูนี่โอ้โหนี่ขนาดเอามาตั้งไว้ยังออกเลยของเขาดีจริง นี่แค่เอามาขายนะ ของเขาดีจริง แล้วก็ที่นี่ยังมี พวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นพืชผลที่เป็น จี ไอ ก็หมายถึงพืชผลที่เป็นลักษณะการบ่งบอกถึงลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เป็นจุดเด่นของวัตถุดิบในแต่ละท้องที่อย่างเช่นตัวนี้ครับ สับปะรดบ้านคาตัวนี้นะครับถือว่าเป็นของดีจังหวัดราชบุรีคือไม่ว่าจะนำไปปลูกที่ไหนก็จะได้รสชาติไม่เหมือนที่ราชบุรี แต่ว่าตอนนี้มาวางอยู่ที่นี่แล้วครับผมไม่ต้องไปหาไกล แล้วมีอีกหลายอย่างเลยนะครับ เราจะเจอนี่มีเมลอนสุโขทัย เมลอนสุพรรณ นะครับผมมีแคนตาลูปอีก โอ้โห แม่สุดยอดจริงๆเลย มะพร้าวกะทิทับสแกคุณผู้ชม ใครอยากได้กะทิสดๆ ปัจจุบันนี้บอกว่าลำบากมากต้องใช้แต่กะทิกล่องที่นี่มีครับ โอ้โห นี่ไม่ใช่หาง่ายๆเลยนะ ไปตามตลาดทั่วไปไม่มีเจอนะเนี่ย ส้มโอขาวใหญ่อัมพวา นี่ นี่ขาวแตงกวาชัยนาท สุกคาต้นเก็บแล้วกินได้เลย ไม่ต้องบ่มเอาไว้ นี่ก็ของดีจังหวัดชัยนาทนะครับผม นี่ผมก็เคยไปมาแล้วไม่น่าเชื่อว่ารวมอยู่ที่นี่หมดเลย ครับและยังมีวัตถุดิบดีๆให้เลือกอีกมากมายนะครับในโซนของเซ็นทรัลฟู้ดฮอลล์นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ครับนี่ครับเป็นเห็ดจาก My Choice ก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูนะครับ โอ้โหนี่ตัวนี้ก็ทำเทมปุระได้นะครับเห็ดยานางินะครับผมก็สามารถทำเทมปุระได้เหมือนกันนะครับผมอีกหลายตัวอย่างเช่นพวกเห็ดเข็มทองเห็ดเข็มทองแบบนี้ก็แน่นอนทำเป็นเทมปุระก็อร่อยอยู่แล้วนะครับผม เอาล่ะแล้วก็ยังมีชิเมจิหรือว่าจะเป็นแบบพอโทเบโร่ก็มีมีสินค้าให้เลือกมากมายมีวัตถุดิบมากมายที่ต้องบอกว่าคัดสรรคุณภาพมาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเอามาสรรสร้างเป็นอาหารจานใหม่ๆอร่อยๆในแบบคุณผู้ชมครับ และอย่าลืมติดตามกันนะครับว่ารายการ Tops Book อร่อยปักหมุดครั้งต่อไปเราจะพาคุณไปตามหาวัตถุดิบอะไรและสรรสร้างเป็นเมนูแบบไหนและที่สำคัญที่สุดต้องอย่าลืมกด Subscribe ช่อง เซ็นทรัล Food ที วี ของเราด้วยนะครับ